ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ เรื่องที่แฟนคลับบางกลุ่ม คิดว่าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิด แล้วก็มีการโยงไปต่างๆนานานะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุทุม หรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีบางส่วนคล้ายคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มีหลายคนเชื่อแล้วก็หลายคนไม่เชื่อครับ ผมเชื่อว่าทางบอสโจยมนินทร์เอง หรือตัวน้องอุ๋งอิ๋งเอง ก็ไม่ได้อยากจะให้ดราม่าเรื่องนี้เกิดขึ้น ผมมองว่าอยากจะให้โฟกัสที่ผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งมากกว่านะครับ ไม่อยากให้ไปโยงว่าน้องคือแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด น้องมีความสามารถมาก น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุทุม เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ ที่ มีพลังเสียง แล้วก็ความสามารถน้องมีเอกลักษณ์ในตัวเอง ความใสซื่อบวกกับหน้าตาที่สดใสธรรมชาติของน้อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่งเข้ามาในวงการหมอลำได้ไม่นานนะครับ แต่ความสามารถบวกกับความน่ารัก มีเสน่ห์ของน้องทำให้น้อง มีแฟนคลับแม่ยกมากมาย ที่มารอชมหน้าเวทีหรือรอชมอยู่ทางบ้าน ทำให้ น้องออกคอนเสิร์ตแต่ละงานได้มาลัยหลักแสนครับผม ซึ่ง เด็กสาวคนนี้ ที่มาพร้อมกับความมหัศจรรย์ จนทำให้คนหลายๆคนนะครับโยงไปว่าน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร หรือจะเป็นคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดหรือเปล่านะครับผม ล่าสุดนะครับ นุชนุชนันท์ไม่ขอออกความคิดเห็นเรื่องแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิดเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง จากกระแสโด่งดังของอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุทุม หรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจ้าของเพลงดังหอบฝันมาหลังฮ้าน จนทำให้มีแฟนคลับที่ชื่นชอบอย่างล้นหลาม ซึ่งต่อมาก็มีกระแสในโลกออนไลน์มาอีกครั้ง หลังจากมีแฟนเพลงหลายคนต่างมองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือราชินีหมอลำฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิด เนื่องจากมีหลายอย่างที่คล้ายกัน นุช นุชนันท์ วันวิลา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่นับถือศรัทธาแม่ฮันนี่ศรีอีสานเป็นครูบาอาจารย์ ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวระบุว่า หลายคนมาขอสัมภาษณ์ ขอความคิดเห็นจากนุชเรื่องคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง หนูขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทั้งทางครอบครัวของแม่ฮันนี่ และแฟนเพลงของแม่ฮันนี่ แฟนเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง ส่วนในตัวของหนูในช่วงที่หนูนำเพลงแม่มาร้องจนโด่งดังและเป็นกระแสไวรัลในครั้งนั้น หนูมีงานมีเงินเพราะเพลงของแม่จริงๆค่ะ อาจเคยมีช่วง ที่แม่มาผ่านมาต้องหนูบ้าง ซึ่งหนูก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น เพราะ feedback กลับมาคนเรามองคนละมุม หนูไม่อยากไม่สบายใจกับสิ่งที่คนพูดถึงเราในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้หนูได้ทำพิธียกแม่ขึ้นหิ้งบูชา เป็นครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ และขอพรแม่เพิ่มพลัง ให้หนูมีวาดมีศีล แต่ไม่ใช่มาอยู่ร่วมกันในตัวหนู ตอนนี้หนูปกติค่ะ ไม่มีการมาสืบมาต้องใดๆจากแม่ฮันนี่ แต่ทุกครั้งก่อนขึ้นเวที หนูจะไหว้และระลึกถึงแม่ฮันนี่ แม่พึ่งพุ่มพวง และครูบาอาจารย์พ่อแก่ พระพิฆเนศก่อนจะร้องเพลง เพิ่มความมั่นใจให้นุชค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ยินดีมากๆ ที่หลายๆคนอยากจะสืบสานผลงาน เพลงของคุณแม่ฮันนี่ราชินีหมอลำค่ะ นี่ก็คือความคิดเห็นจากคุณนุช นุชนันท์วันวิลานะครับ ได้ออกมาบอกว่าเธอไม่ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนมองว่าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานจะกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า ส่วนในตัวผมนะครับก็ไม่ได้ลบหลู่เรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับผม เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ความเชื่อที่หลายๆคนเชื่อว่าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดจริง มีทั้งคนเชื่อแล้วก็คนไม่เชื่อนะครับ ส่วนคนที่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แล้วก็รักและศรัทธาในตัวคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ผมอยากให้เก็บไว้ในใจนะครับ ไม่อยากให้มีการโยงว่าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่า คนเชื่อ ก็เชื่อแต่คนไม่เชื่ออาจจะมองเรื่องนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ กระแสก็คือวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานานะครับ โยงไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ อาจจะทำให้น้องไม่สบายใจ อยากให้โฟกัสที่ผลงานของน้องนะครับ เชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุทุมหรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นมาก ความน่ารักความสดใสในตัวน้อง จะนำพาน้องไปสู่ฝันได้ในอีกไม่นานครับผม ผมเชื่อว่าบอสโจยมนินทร์จะพาน้องไปถึงฝัน เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของน้อง เป็นเพลงที่น้องร้องออกมาจากใจ เพลงนี้เขียนมาจากความจริง แล้วก็ความเป็นตัวน้อง ตัวตนของน้องนะครับผม น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีพรสวรรค์และมีความสามารถมาก ผมเชื่อว่าเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งจะถึง หนึ่งร้อย ล้านวิวในอีกไม่ช้าแน่นอน แล้วก็ให้แฟนคลับนะครับรอเป็นกำลังใจนะครับ รอฟังเพลงที่จะปล่อยออกมา เพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งคือ เลือกเขาสาอ้าย จะปล่อยออกมาในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับผม ให้แฟนคลับแฟนเพลงนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุทุมหรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รอให้กำลังใจ รอกดไลค์กดแชร์ รอฟังเพลงใหม่ของน้องเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่โด่งดังไม่แพ้เพลงก่อนหน้านี้แน่นอนครับ ครับผมวันนี้ผมบ่าวโจ้จากเพจโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ